จิล้มนะไม่ท่อกับมือจิล้มนะแบบจิลุงแบบเลยจ้ะเด้ป่าเด้จำกล้องขอมือไหมเอ้ป่านเออป่านได้ป้องเน็บ้อยเน็บ้อยแล้วดินนีกินแล้วตัวเดียวนี่ก,นก้ะแกงกระเพาะแล้วมันมี่จะเปลี่ยนเท้า บกๆๆสนึงร้อยอ่ะมีน,น,นูหนึ่งคือโคคีมันโคคีปว่าคีปะไน,น่แซ่บจังทักทายสบายดีสุขสุขคนมือน,นี่นะหากกออมมาแต่กน้นมันไม่เมยๆบ่มีีฮอแนเนยู่เนวกินพี่เลยว่าสิลงหนองปูหนองป่าตึกปูตึกป่าแล้วจักสิได้หรือบอ ยังก <laughs> ็จะยังลมเหมยนะกี่วันเลยรักสิลกตุกตึกป่าละเกมอุปกรณ์เก็บผลไมาเรียบร้อยหมดเลยจะสิได้หรือบบได้ถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อสายคนมั่นนะอดีตไป็นเทากับมาละแแบจิลุงแะแบผลยม้แล้วจิล้มนะ ไม่ท้อกับมือทิลมและแบบทิลุ้งแบบไปเลยกัน <c oughs> <c oughs> เห็นปะเจ็ดก,กับฮ้อนพร <c oughs> ้อมอีกพี่น้องเฮ้ยปุ่มผ้าหวานก่อนปะก่อน <c oughs> <c oughs> ที่ล่งนองก็อุ่นท้องก่อนนะ ปงผ้าหวานอาน่อนมีของหวานตตกข้าวต้มตัดตตก่อนได้ยังไงเพราะว่าคือท้องอันอุ่นท้องก็น้อยนึงจังสีลงเนาะมีเห่าไปย่าอีบ้าวเลยเฮานี่นะอีบ้าวเลยเฮานี่นะแซ่บป้ามือกับไปล้ลาเงเลยอุ่นเคืองเลยอุ่นเคืองก็น้อพี่น้องจังสีลงหนอ ของมันมันป่นป่วนเลยเดี๋ยวนี่เร่อินงระิษฐมการะตมการต่อรบาันเดี๋ยวนอนยัไว้าปเราได้สมานเพิ่มได้ไหเนี่ยได สวย,อ,ยอุ่นเคืองกับแล้วอะไได้บานนี้นะถือ<ย>ว่าเออถือว่าเสือ้อเสื้อน้ำมันกับน้ำมันก็จะเต็มถังน,น้อยนึงอะไรได้บ้านนี้ไลยเก็บที่บิดลงอลไได้บ้านนีนะ้อุปกรณ์เกยมอุปกรณ์เลยดิเก็บลงน้องบานนี้นะ ขี้ป๋าใหญ่เลยเนาะเออจะลาบกินได้ไหมอ่ะเจับพื่อนเฮาเลยงเตียมลูกงอพี่งอวันี้นะได้เวลาหายู่หาจนะเฮ้ยคนมันนมันกันเฮ้ยอย่าเอ็ดนักเลย

ง่ายคนบางง่ายรอดคนเดียวรอดคนเดียวนี่คือตลาดขั Ai à? đó nào. Mày đó. Cá nó bắt. Con này là một Không lại. lỡ những video hấp dẫn ฮเด็กป่าเด้อป่ะทำเลยว่าป่านี้นี่ ได้บ่ <c oughs> เดี๋ยวม,มอยเดี๋วมอยแล้วเขอกินแล้วตัวเดียวนี่กันเหรอุ่ยหญ่กว่าุ้งาเลยนี่อย่าพิจิตรไม่ก่อนเลย้าจุ่มน้ำเลก่อนเดียวมอยเดี๋ยวมอย โอยนี่นี่อาดกกไดเห็นปะี่เนาะดกไดเห็นปะมาในบาดเดียวบาดเดียวพอเลยพอกินเลย น,น้ำหมูนี่นะฮน <laughs> ้ำหมูน้อยโดยง่ายและหน่หหนหนองเข้าี่นั่นมันเป็นหน่อง <c oughs> เป็นหน,อหหนอ่องน้อยๆหน่องเดี๋ยวขี่มอเตอร์ขี่ลุงกระลึกอยู่ฟ <c oughs> าดอฟ <c oughs> าดอผิดฤกธรรมดาไรพวกนี้นะกินแบบมันมีแนื้อ ตีงยตีงยวนลำใจัามันหองโอ้ยเยอะนี่แซ่บแล้วมันคิดว่าย่อยแบบนี้พออะไรพี่น้องกันแบบนี้

ใ้เวลาแจ้งยู่โคกินแล้วได้บันนี้นะนี่นะโคไว้เรียบร้อยแล้วเครื่องปรุงจะมาโบกไปยิบหนึ่งเดนแมโคอีเบสีมืออีเบะเดนแมโคจัดการเราแล้วไปลงพึ้นบนอยู่กำลังโพสได้ไงในหม้อไั หมดอยู่ในกนระต๊าลงทุกเสร็จก็เรียบร้อยขอเข้าทิ้งเข้าง่ายก็ว่าสิต้มเนาะเมนูเฮ็ดสุดท้ายเปลี่ยนมาเป็นแกงแกงก็พดแล้วมันบบนี่จะเปลี่ยนท้าวหมดบกบกเรียบร้อยเมนูหนึ่ง ีกว่าขี้ปไนแทบหักแล้วเ่ยโอเคมันเือที่เด็ดเลยแหละเจอหลายเท็ดเดียวมช้นี้มาทิงคอยจำนะที่มันมีแต่มเมื่อก้ถงเม่เยอะก็แห้งนี่เป้่าเป่า,ปาแลว อย่าละคอยจำอะ่ะอย่ามันมดไว้พ <c oughs> ีน้องเอ,อ,เยอเ้ยทีเบะเพื่อนว่าอานย่านมดไว้ออกมาคิดบุกกระายคอยจำแล้วบันมีกจะเกี่ยมไปท่ากินนะครับครบหน้าครบตาแล้วได้บันี้กินข้าวเท้งน,นะผู้คลก็จมพาแบบ่เฮา ฟันตัวเองคือกินแค่ข้าวเดียวก็กเลือดไหลแล้วแหล <c oughs> <c oughs> ะกินข้าวเทงนะมาเด้อกินข้าวเทงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ได้เวลาหน้าที่กินข้าวแล้วได้วันนี้ได้เป็นเน้าเลิศกับพี่น้องเอ้ยอย่าลืมเข้ามาค <c oughs> รับต้มไ้เด้อ ี่น้องเขามาเบิง้งเขามาติดตามเนี่ยเอามาเบิ้งติดตามแล้วก็จะมีคนหลายก็ติดตามเลยเนยพะพอที่นี่กำลังเจอฮะนะหาท่ายคิดเอามาลงลิ้นๆนี่แหละน้องเลยอะไปก่อนอ,อ,อ,อะไรเด้อวันนี้เด้อขอบคุณครับจิวลายบายบาย